สวัสดีเพื่อนๆค่ะ Happy at Home โดยพี่ปุยนะคะ วันนี้พี่ปุยก็มี เมนูมานำเสนอก็คือสลัดผักผลไม้สดสเต็กปลาแซลมอนนะคะ มาดูกันค่ะว่าสลัดผักผลไม้สดสเต็กปลาแซลมอนของพี่ปุยนั้นมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะคะ วันนี้พี่ปุยก็เลือกใช้ผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านก็คือแอปเปิลทั้งสีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลูกหม่อน ลูกหม่อนนี้เป็นผลไม้ในบ้านนะคะ พี่ปุยก็เพิ่มด้วยพริกสามสีพริกหวานสามสีเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ วิตามินแร่ธาตุของเราเนี่ย ครบถ้วนแต่ว่าก็ยังไม่ครบห้าสีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยเราทั่วไปเนี่ยเวลาเราทานน้ำทานสลัดเนี่ยเราจะลืมคิดถึง ตัวที่สำคัญมากก็คือน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดทั่วไปเนี่ย สิ่งที่แอบแฝงอยู่ในนั้นก็คือน้ำตาลที่เยอะมาก แล้วก็มีไขมันเลวนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยก็เลยมานำเสนอนะคะ น้ำสลัด ที่จะทำให้เราทั้งอร่อย แล้วก็ healthy ด้วยนะคะ เพราะส่วนผสมของพี่ปุ้ยเนี่ยก็จะมีโปรตีนนะคะ ซึ่งโปรตีน Nutri-Pro เนี่ยจะมาจากสามแหล่งก็คือจากปลา จากถั่วเหลือง แล้วก็นมวัวนะคะ และพี่ปุ้ยก็ยังจะเติมด้วยไขมันดีก็คือน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันจมูกข้าวออเรซ่าเข้าไปด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมของพี่ปุ้ยเลยค่ะว่าวันนี้น้ำสลัด ที่จะมาสร้างสีสันให้กับปลาแซลมอนนั้นจะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยจะทำลักษณะของการที่ออกมารสเผ็ดนิดนึง ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ มีพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็มีกระเทียม ใบโหระพา อันนี้ก็คือน้ำมันรำข้าวจากออเรซ่านะคะ ที่พี่ปุ้ยบีบออกมาแล้วนะคะ มีส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดนี่ก็เป็นผลไม้ในบ้าน มีมะนาวและเกลือนะคะ โอเคค่ะ พี่ปุ้ยจะใช้ส่วนผสมนะคะ ก็คือใช้น้ำเปล่า ซึ่งไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วพี่ปุ้ยใช้นะคะ Nutri-Pro อยู่สองซองค่ะ เทเข้าไป นะคะ เราใช้สองซองนะคะ เพื่อให้ทุกคนในบ้านได้ทานครบกันนะคะ และได้โปรตีนครบด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยจะเขย่าก่อนนะคะ เมื่อเขย่าเข้ากันดีแล้วนะคะ พี่ปุ้ยก็จะใส่ส่วนผสมที่เตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะมีพริกนะคะ พี่ปุ้ยจะใส่พริกเข้าไป พริกนี้พี่ปุ้ยใช้สองเม็ดนะคะ กระเทียม ประมาณสิบสองเม็ด ใบโหระพานะคะ ยิ่งใบเล็กนะคะ โหระพาที่ใบเล็กๆ เขาจะยิ่งมีความหอมของเขานะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ ที่พี่ปุ้ยบีบเอาไว้แล้ว ก็คือจาก ออเรซ่าของเรานะคะ เพิ่มไขมันดี มีส้มจี๊ดด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้วิตามินซี พี่ปุ๋ยก็จะใส่มะนาวเข้าไปนิดนึง เพื่อสร้าง ความจี๊ดจ๊าด ความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือนิดเดียวพอ ค่ะ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมด พี่ปุ๋ยก็จะเอาไปปั่นรวมกัน ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเทเข้าไปนะคะ เราพร้อมเสิร์ฟนะคะ ว้าว ค่ะ น้ำสลัดของเราก็เรียบร้อย นะคะ พร้อมเสิร์ฟ แล้วเราจะให้ไขมันดีของเรานะคะ เพิ่มเข้าไป ในปลา โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้น้ำสลัด Nutri-Pro นะคะ ผสมกับ Oreza สร้างรสชาติด้วยพริกแล้วก็มะนาวนะคะ เป็นรสชาติของซีฟู้ดเข้ากันดีกับปลาแซลมอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ